สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ตาหมอดูตาทิพย์ปิ้งปิ้งนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความดีใจกับหลายๆท่านนะคะ ที่เฮงเฮงปังปังนะคะ กับเลข 1441 และ 90 ค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนอันแน่แน่นะคะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องรายวิชาดาวนำโชคนะคะ ที่สุดที่สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะคะ เป็นวิชาที่อาจารย์ทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สุดไปเลยนะคะ แล้วก็มีสถิติย้อนหลังตลอดนะคะ เพื่อให้จับสถิติหรือจับทางของมันให้ได้นะคะ บอกได้เลยว่าแม่นมากแม่นมาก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 เลย <laughs> นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ ที่อาจารย์สามารถที่จะให้เลขต่างๆ นานาที่เข้ามาแล้วบอกว่าสุดติ่งเลยแม่นมากๆเลยก็เพราะว่าเราทำการจับวิเคราะห์สถิติมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็รู้หลักแนวทางของมันมาโดยตลอด ดังนั้นนักเรียนทุกท่านที่เข้าไปเรียนแล้วก็ดีที่กำลังเรียนอยู่ก็ดี แนะนำให้รีบทำสถิติให้มากๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมาจากสถิตินะคะ ความน่าจะเป็นของมันนั่นเองเนาะนะคะ โอเคค่ะนะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่ตอนนี้กำลังตามมาอย่างติดๆแบบ ไม่ลามือเลยก็คือวิชา สูตรหนึ่งค่ะนะคะ การใช้สูตรหนึ่งเนาะ หลักของมันก็คือบางที่เปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่ามีหลายท่านที่ ได้สูตรไปแล้วแล้วใช้ไม่เป็นนะคะ ก็เอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักก็น่าเสียดายกับโอกาสต่างๆ นานาที่เข้ามาเนาะนะคะ ประมาณนี้ ลองดูนะคะ เพราะว่าอาจารย์มั่นใจว่าทุกคนน่าจะรวยจากตรงนี้ได้นะคะ เพียงแค่คุณลงทุนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาท แต่คุณมีสิทธิ์ที่กำไรถึง 20,000 กว่าบาท เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ เนาะอยากได้เข้ามาค่ะนะคะนะใช้เวลาเรียนเพียงแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงก็จบแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ทั้งคนต่างประเทศแล้วก็ในประเทศก็ได้นะคะ สามารถเรียนได้แน่นอนเนาะแล้วก็วิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็ฐานโงเฮงลายมือโหราศาสตร์อะไร หรือว่าอยากจะให้อาจารย์หาเรื่องให้ก็ยินดีค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าแม่นมากนะคะ ประมาณนี้เนาะพูดมากไปแล้วละเรานะ <laughs> นะคะ มาดูสถิติกันดีกว่านะคะ เลขดับล่างค่ะ เลขดับล่างเนาะในงวด เลขดับล่างนะคะในงวดนี้นะคะ ออก14เรามาสแกนดูกันนะคะว่า14มาหรือไม่ตุ๊ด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 นะคะมันบอกเลยว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วตลอดเลยนะอาจารย์ นะคะก็มันถูกอ่ะ <laughs> มันดับสนิทนะมันดับซ้ายแข็งโป๊กโป๊กเลยนะคะประมาณนี้เนาะเอาไว้ดูเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ไม่ควรมานะส่วนใหญ่เจ้ามือชอบ <laughs> เจ้ามือชอบเข้ามาดูนะคะ ประมาณนั้นก็ วันนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปเนาะ ในหลักสูตรของดาวนำโชคอะค่ะอาจารย์จะมีสอนเลขดับให้ด้วยทั้งหมด80ชุดนะคะ80ชุดก็บน40ล่าง40บอกได้เลยว่า ใช้ได้นะเราอะนี่นะคะไม่มีใครยอตัวเองแล้วล่ะนะคะชั่วโมงนี้เนาะอ่ะต่อไปค่ะเลขดับบน เลขดับบนของอาจารย์นะคะในงวดของวันที่16พฤศจิกายนงวดนี้ออก90เรามาดูกันค่ะตุ๊ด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 นี่บ่งบอกเลยค่ะว่าดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่ตลอดเลยนะ นะคะประมาณนี้ก็ของมันชัวร์ ต้องดูเป็นพิเศษนานวางกันเลยเนาะอ่ะ นะคะขออนุญาตวางก่อนเนาะโอเค เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของทักษาพารวยจะใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งอาจารย์ก็อาจจะเร่งเวลานิดหนึ่งนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะเด็ดสรติเด็ดไม่มีเลยอ่ะเด็ดมากๆเลยเนาะนะคะอาจารย์พูดค่ะ C R I 4114 นั่นเองค่ะเพราะว่า เป็นเลขที่จากการวิเคราะห์อาจารย์ว่ามันน่าจะมาแล้วมาไหมล่ะมา นะคะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีอาจารย์พูดเสมอนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะ3ตัวนี้เป็นดาวเด่นนะคะ แถวล่างที่เขียนว่าวินเนี่ยค่ะเป็นการจับคู่เนาะเพราะบางท่านก็ยังงงๆก็ต้องบอกก่อนนะคะก็อาจารย์บอกเสมอนะคะ9กับ0ก็6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ9ราย90นะคะนอกจากนี้แล้วพอไหมไม่พอค่ะนะคะก็จะมี3ตัวนะคะก็คือ3 4 6สังเกตนะคะว่าเลขมาข้างบนหมดเลย3 4 6นะคะต่อไปค่ะ7 7 8นะคะต่อไปค่ะ9 6 961 นะคะพอไหมไม่พอค่ะนะคะมันยังมีส่วนของธกส.เข้าไปร่วมด้วยนะคะข้างล่างออก76เห็นไหมอยู่ข้างบนหมดเลยแล้วงวดนี้อาจารย์มั่นใจว่า6มาด้วยนะคะเหมือนรอบนู้นเลย4มาแน่นอนเลยเนาะ แต่ว่ามันก็ออกนะคือในส่วนของรัฐบาลก็ออกแต่มั่นใจว่า6มา พอหวยไปออกในส่วนของธกส.เนี่ยร้องไห้แป๊บ แทงไม่ทันนะคะประมาณนี้แต่ถามว่าเลขที่ให้ถูกไหมก็ถูกค่ะนะคะประมาณนี้เนาะ ก็76เนาะออกทั้งธกส.ทั้งออมสินธกส.ทั้งรัฐบาลแล้วก็รอบหน้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นหวยสัญจรนะคะที่โคราชทุกคนต้องระวังให้มากๆนะคะเพราะว่ามีโอกาสเบิ้ลหามมีโอกาสเบิ้ลหามนะคะเพราะจากสถิติเวลามันสัญจรมันจะเบิ้ลหามนะคะประมาณนี้ต้องระวังด้วยนะคะนะอย่าโหมเพราะหวยไม่ได้มีแค่วันนี้พรุ่งนี้จบไม่ใช่มันมีตลอดไปตลอดไปตั้งแต่จำความได้มันมีตั้งแต่จนเกิดมาจนถึงวันนี้ก็ยังมีอยู่เลยนะคะประมาณนั้นดังนั้นไม่ต้องรีบนะคะเอาที่เรามั่นใจ ฝุดๆนะคะเอาที่เรามั่นใจฝุดๆแล้วอัดให้แน่นๆแต่งวดไหนถ้าเราไม่มั่นใจก็เล่นน้อยๆภาษากรุงตุ้งก็สิวๆสิวๆแบบน้อยๆนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะโอเคขออนุญาตวาง แล้วงวดนี้ออกอะไรคะอาจารย์ ตามไปดูนะคะในสูตรของสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเนาะสูตรหนึ่งตัวเลขมันจะน้อยนะคะแล้วก็สามารถเก็งกำไรได้มากกว่าส่วนสูตรสองอ่ะตัวเลขมันจะเยอะการเก็งกำไรก็จะยากขึ้นนะคะประมาณนั้นสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นับนะคะเพราะอะไรเอาไม่อยู่แต่ข้อดีของสูตรหนึ่งคือ ตัวเลขมันน้อยนะคะโอกาสการเสี่ยงโชคหรือการเก็งกำไรมันจะได้มากกว่านะคะแต่สูตรสองอะค่ะตัวเลขมันเยอะแต่มันชัวร์ <laughs> นะคะ ผมลิขิตบอกชัวร์ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะมันจะแน่นอนนะคะแต่ได้กำไรน้อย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 อะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงน้อยอะเนาะประมาณนี้โอเคขออนุญาตวางละกันเนาะต่อไปค่ะ อ่ะราศีไหนจะจับเงินล้านเพราะว่าเดี๋ยวข้ามไปทักษะแล้วเดี๋ยวมันจะพูดยาวละ ราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะในช่วงของราศีพฤษภนะคะถ้าคุณไม่เชื่อว่าอาจารย์พูดจริงถอยคลิปไปดูได้นะคะในราศีพฤษภอาจารย์ให้90ตรงๆนะคะส่วนราศีธนูนะคะอาจารย์ให้62ในส่วนของธกส.นะคะแล้วก็76ตรงๆในส่วนราศีมังกรในส่วนของ ดับส่วนของ2ตัวล่างของธกสเช่นเดียวกันเนาะแต่14ตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ให้นะคะประมาณนี้เนาะโอเคก็โชคดีรวยๆอยู่แล้วนะคะรวยๆอยู่แล้วเนาะเรามาดูในส่วนของทักษาพารวยกันค่ะในส่วนของทักษาพารวยเนาะก็อาจารย์ให้4114ล่างของรัฐบาลและ9009บนของรัฐบาลนะคะส่วนธกสค่ะ62บนและ676ล่างของธกสตรงๆนะคะอ่ะดูจริงไหม นะคะใครไม่เชื่อก็สามารถถอยคลิปกลับไปดูย้อนหลังเลยนะคะว่าอาจารย์ให้จริงหรือเปล่านะจ๊ะสิบอกให้เนาะอ่ะเรามาดูส่วนของทักษาพารวยในงวดนี้กันนะคะ ในส่วนของทักษาพารวยในงวดนี้นะคะในวันอาทิตย์อาจารย์ให้10 11 17 89แล้วก็91นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์รอบนี้เป็นอย่างไรอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า temperance นะคะดังนั้นเขาบอกว่าในช่วงของงวดนี้นะคะคนวันอาทิตย์จะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินถือว่ามีไหมมีนะคะแล้วก็ คนเกิดวันที่มีโอกาสของการไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานนะคะหรือมีการโยกย้ายอะไรสักอย่างนึงเกิดขึ้นในเรื่องของความรักมันบอกว่าจับปลาสองมือนะคะก็ วิเคราะห์วิจารณญาณให้เยอะๆนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนใจร้อนด้วยเหมือนกันนะคะทำอะไรต้องวิเคราะห์ก่อนนะชั่งตวงก่อนนะ ดีไม่ดี เอาความดีความเลวมาชั่งตวงกันเนาะนะคะแล้วก็จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้เรื่องของการงานถือว่าล้นและมีโอกาสของการก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูงค่ะนะคะส่วนของไพ่ออราเคิลก็ยังเป็นเรื่องของเงินกับหัวใจที่ช่างก็บ่งบอกว่าเงินไม่มีนางก็ไม่มานะคะเป็นเรื่องปกติเนาะนะคะโอเคดังนั้น ในช่วงตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเอาใจกับเงินแลกเงิน ตรงในตำแหน่งตรงนี้ค่ะนะคะต้องเอาใจแลกจึงจะได้ความรักที่สมหวังมาแม้แต่คนที่เข้ามาเนี่ยมือที่สามอาจจะเป็นคนที่มีเงินเยอะก็ตามถ้าคุณใจคุณถึงพึ่งได้ <laughs> โอเคค่ะต่อไปวันจันทร์ค่ะนะคะได้เลข20 25 27 28แล้วก็29ได้ไพ่ของคำว่าThe Moon นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลนะคะการถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังนะคะเรื่องของการงานที่ติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นดีนะคะทำและเหมือนโดนว่าโดนตำหนิอยู่ตลอดเวลานะคะประมาณนั้นเนาะ แต่เรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าให้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานะคะเจ้าที่เจ้าทางได้ไหมได้นะคะแล้วคุณจะมีโชคมีชัยเนาะนะคะเขาก็เลยบ่งบอกว่าบางสิ่งบางอย่างไพ่ของออราเคิลเป็นไพ่ของคนปล่อยนกนะคะก็จะบ่งบอกว่าให้เราทำการ ปล่อยนกปล่อยวาง <laughs> ปล่อยนกปล่อยวางนะคะอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมันไม่ใช่เป็นทางออกทางเดียวที่เราจะแก้ไขปัญหาได้ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะมันสร้างกุศลผลบุญศีลทานภาวนาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยวางซะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะประมาณนั้นแล้วเราก็จะมีความสุขค่ะถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเนาะอัตตาตัวตนอย่าไปยึดมันนะคะต่อไปวันอังคารค่ะได้หมายเลข30 32 38 39แล้วก็80นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า Hermit นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเบื่อเหนื่อยเซ็งอยากอยู่เงียบๆคนเดียว <laughs> นะคะประมาณนั้นเป็นช่วงของการศึกษาหาความรู้แสวงหานะคะเป็นช่วงของการที่ ถ้าถามถึงเรื่องของการงานเนี่ยค่ะอาจจะต้องศึกษาเร่งความรู้ความสามารถตัวเองให้มากขึ้นเพื่อให้ทัดเทียมคนอื่นเขาได้และหรือถ้าเรื่องของการเสี่ยงโชคมันบ่งบอกว่าให้เราอะค่ะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจากเจ้าที่เอาแล้วเราจะมีโชคชัยนะคะประมาณนั้นเรื่องของครอบครัวมันบอกว่าเป็นไพ่ของแม่อุ้มเด็กนะคะหมายถึงการเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเรื่องของความรักต้องดูแลให้มากขึ้นเอาใจใส่มากขึ้นความรักก็จะราบรื่นและมีความสุขค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคนวันพุธได้40 42 45 46แล้วก็97นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า Magician นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันพุธทำได้ตอบได้อับรุนเอ้ยเอ้ยนะคะรู้หมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองดังนั้นต้องกลับมาดูตัวเองให้มากขึ้นนะคะนะประมาณนั้นคนเกิดวันพุธทำหน้าที่งานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาได้ดีนะคะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นเรื่องของการงานคุณถือว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะคะแต่อย่าเด่นมากจะเป็นภัยเนาะนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ตัวละกันเนาะในเรื่องของความรักอาจจะต้องอาศัยบุญทำกรรมแต่งนะคะเกื้อกูลช่วยเหลือกันแต่คุณเป็นคนเก่งคนมีความสามารถแน่นอนนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจจะต้องขออธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสร้างกุศลผลบุญให้มากๆคุณจะมีโชคชัยอย่างแน่นอนนะคะต่อไปพฤหัสค่ะ ได้ไพ่50 51 53 56แล้วก็95นะคะได้ไพ่ของคำว่า Devil นะคะถ้าถามในช่วงของตรงนี้เรื่องของการงานถ้าทำอะไรที่แบบเป็นบัญชีสองเล่มถือว่าดีนะคะทำอะไรที่แบบปกปิดซ่อนเร้นมากไม่ต้องไปเปิดเผยหมดทุกเรื่องนะคะบางสิ่งบางอย่างมันบอกมากก็ไม่ได้เนอะประมาณนี้นะคะเรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะไปเจอคนมีเจ้าของระวังความรักให้ดีๆนะคะประมาณนั้นเนอะ แล้วก็เรื่องของการ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องความรักมากไปก็ให้ระวังด้วยปล่อยวางมั่งก็ดีนะคะประมาณนี้มีโอกาสของการเจอรักผูกพันรักเก่ากลับมาได้ไหมได้นะคะส่วนไพ่ของ Oracle เป็นไพ่ที่ถูกมัดใจนะคะไปไหนไม่ได้นะคะถูกทิ่มแทงถูกเอาเปรียบถูกหักหลังได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นระวังเรื่องของความรักให้มากๆเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าถ้าเล่น ไม่ได้อยู่วิ่งลงภูเขาอะค่ะถือว่าโอเคนะคะต่อไปค่ะคนวันศุกร์ได้เลข 60 61 68 69 แล้วก็ 94 อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า the world นะคะซึ่งบ่งบอกถึงว่าคนวันศุกร์น่ะช่วงนี้จะมีโชคโอ้ยตายแล้วแต่แล้วเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้วนะคะก็บ่งบอกว่าจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลชีพจรลงเท้ามีโอกาสของการเดินไปทางไกลจนถึงต่างประเทศได้ไหมได้ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวก Import Export ถือว่าดีนะคะความรักอาจจะจับปลาสองมือสวยเลือกได้อันแน่นะคะประมาณนั้นเลยเนาะเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นมีโอกาสของการก้าวไกลในภายภาคหน้าได้อย่างดีนะคะโชคลาภถือว่าโดดเด่นเพราะได้ไพ่ของการโปรยเงินแสดงว่า คนเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจารย์ว่าน่าจะรวยและอาจารย์ก็เก่งด้วยเก่งเก่งเก่งนะคะขอให้รุ่มให้ร่ำให้รวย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 แล้วกันแล้ววันนั้นเป็นวันที่ดาวศุกร์ย้ายด้วยอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีโอกาสนะโอเคค่ะต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์73 74 75 76แล้วก็77นะคะได้ไพ่ของ Wheel of Fortune ซึ่งบ่งบอกว่า เป็นช่วงของชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์ของการที่จะโยกย้ายถิ่นฐานมีโอกาสของการออกรถใหม่ได้ไหมได้นะคะสิ่งที่ทำสิ่งที่อยากได้จะได้ในสิ่งที่เราคาดหวังมีโอกาสของการร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นมีโชคลาภอย่างโดดเด่นเลยนะคะไพ่ของ Oracle เป็นไพ่ของการหยิบป้ายแดงบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องหยุด หยุดแล้วก็ใช้สติใช้ความคิดให้มากขึ้นนะคะประมาณนั้นอย่าพึ่งอย่า เขาเรียกว่า ดีใจเกินไปได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นบางทีเราต้องเบรกดูบางสิ่งบางอย่างบ้างนะคะประมาณนี้เนาะจบไปแล้วค่ะกับทักษาพารวย7วัน7วัน คนรวยจะเข้ามาไอ้ยะนะคะอ่ะเรามาแคปหน้าจอกันเลยค่ะอ่ะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะช่วงนี้ขอให้มีความร่ำรวยเข้ามา เจอกับตัวคุณค่ะโอเคขออนุญาตวางละนะคะ สำหรับท่านที่อยากเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็สอบถามเข้ามาก็จำนวนเยอะอยู่นะคะก็แนะนำว่าให้พิมพ์ทักไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลยค่ะ นะคะ ID Line 08เบอร์โทรและเบอร์ ID Line เป็นอันเดียวกันนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID Line ค่ะทักเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะให้พิจารณาเลือกเอาเนาะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือถ้าท่านอยากจะดูดวงพิมพ์คำว่าขอดูดวงตอนนี้จัดโปรเหลือ500 บาทเองนะคะประมาณนี้แล้วก็ ท่านอยากจะร่วมบุญนะคะตอนนี้มีบุญอยู่ก็คือบุญวัดเขากวดนะคะอาจารย์จะไปทอดกฐินที่วัดเขากวดวันที่27นะคะจังหวัดราชบุรีเนาะนะคะ มากน้อยไม่ว่ากันค่ะก็ร่วมบุญกันมาเนาะนะคะแล้วก็ อีกอันนึงที่อาจารย์คิดว่าจะไปทำระฆังนะคะที่วัดระฆังอะค่ะ ลูกนึงน่ะแสนกว่าบาทเนาะอาจารย์ก็คิดว่าอยากจะไปร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพหนึ่งลูกเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยกับเจ้าวาดก่อนยังไม่ได้คุย <laughs> นะคะแต่มี คุยไปในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สรุปตัวเลขเป๊ะๆกลับมานะคะเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้วัดเขากวดค่ะ27ใครไปได้เจอกับอาจารย์ต่ายแน่นอนนะคะนะทักเบอร์นี้นะคะหรือว่าจะเข้า VP พิมพ์เพราะขอดูรูปอาจารย์จะส่งรายละเอียดเข้าไปเนาะแล้วก็ อยากจะเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นวิชาดำโชคก็ดีหรือเป็นวิชาสูตรหนึ่งก็ดีก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะประมาณนี้เนาะโอเควันนี้อาจารย์อาจจะต้อง bye bye อ๋อลืมบอก <laughs> หนึ่งเส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่ายอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีตัวเลขขึ้นนะคะหนึ่งเส้นได้ VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะ3เส้นขึ้นไปอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอ นะคะหยกเขียวนะคะหรือปีเสียเปลี่ยนสีที่จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่ก็ได้นะคะนี่เห็นนะเนาะนะคะหรือตัวเดียวก็ได้นะคะประมาณนั้น ตัวคู่นี้ก็จะให้ความเหมาะสมในเรื่องของความรักด้วยอยู่กันเป็นคู่นะคะรวมถึงเรื่องของความร่ำรวยที่สมบูรณ์แบบนะคะประมาณนี้หรือว่าอาจจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีที่ เวลามีโชคมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มที่หลายๆคนเขาถูกกันนะคะประมาณ3เส้นคุณจะได้ VIP ของจันต่าย10งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2สำหรับท่านที่บอกว่าอยากได้สูตร2ก็ต้อง3เส้นนะคะประมาณนี้เนาะโอเควันนี้อาจจะต้อง bye bye แล้วเจอกันใหม่นะโอเคค่ะวันนี้สวีดัสสวัสดีขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือ Subscribe ที่อยู่ด้านขวามือด้านล่างนะคะแล้วกดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจะได้ไม่ต้อง ไลน์มาถามว่าอาจารย์มาหรือยังมายังเนาะนะคะลดงานให้อาจารย์นิดนึงนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย